ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครูได้สั่งให้เรียนทำลงในสมุดไปแล้วนะคะอ่าส่วนแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะให้เรียนมาลองทำในห้องเองดีกว่านะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะคะ ชั่วโมงที่สี่นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เข้าใจหลักการ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก สอง หาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนก่อนนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีทั้งหมดกี่ชนิดนะคะนักเรียน มีทั้งหมดกี่ชนิดคะสองชนิดนะคะนะคะ รูปแรกนะคะ สีฟ้านะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนรูปสีชมพูก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูสมบัติของทั้งสองรูปกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านนะคะทุกด้านจะมี ขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามจะขนานกันนะคะ ทุกมุมนะคะจะต้องเป็นมุมฉากนะคะที่มีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ทีนี้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยคือความยาวทั้งหมดของด้านทั้งสี่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราจะต้องการหาค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีการหาความยาวรอบรูปอย่างไรกันบ้างนะคะ ชนิดแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือความยาวของรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งสมบัติของเขานะคะ ด้านทั้งสี่ของเขาก็คือมีขนาดเท่ากันทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ เราจะหาได้จากนำด้านทั้งสี่มาบวกกันนะคะ ความยาว รอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยสามารถนำมาบวกกันทุกด้านนะคะ หรือเราจะใช้สูตรก็ได้ ก็คือเราจะเอาสี่เนี่ยคูณกับความยาวด้าน เพราะว่าความยาวด้านแต่ละด้านจะเท่ากันถูกต้องไหมคะ เราก็เลยเอาสี่ไปคูณ กับความยาวนั่นเองนะคะ เหตุผลง่ายๆเลยนะคะ เขามีทั้งหมดสี่ด้านใช่ไหมคะ เราก็เลยจึงนำสี่เนี่ยไปคูณกับความยาวด้านแค่ด้านเดียวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอ่า ทีนี้นะคะจากรูปนะคะเห็นไหมด้านตรงข้ามเขาจะขนานกันนะคะ อืมเราจะหาได้จากการนำทั้งสี่นะคะ ด้านเนี่ยมาบวกกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องทราบก่อนว่าด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยมีขนาดหรือความยาวเท่าไหร่นะคะ หรือเราจะใช้สูตรนะคะก็คือ จะ นำสองเนี่ยก็คือคูณความกว้างแล้วบวกกับสองคูณความยาวนะคะสองตัวนี้ก็คือสองความกว้างใช่ไหมคะ เพราะว่าความกว้างมีอยู่สองด้านนะคะ เราก็เลยเป็นสองคูณกว้าง ส่วนความยาวก็มีสองด้าน เราก็จึงใช้สองคูณความยาว หรือเราจะใช้สูตรนะคะสองคูณกับ นะคะ กว้างบวกยาว คือเราต้องเอากว้างบวกยาวก่อนแล้วนำมาคูณสองนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องทำในวงเล็บก่อน เราจะต้องรู้ความกว้าง เอาความกว้างเนี่ยบวกกับความยาว แล้วคูณด้วยสองนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีง่ายที่สุดนะคะ หรือนักเรียนจะเอาทุกด้านมาบวกกันก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น ให้นักเรียนเลือกนะคะ ว่านักเรียนจะเลือกใช้สูตรใดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะคำสั่งนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยหาความยาวรอบรูปต่อไปนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะมาดูนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ รูปแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกต้องไหมคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือด้านตรงข้ามเขาเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าด้านกว้างของเราด้านกว้างคือด้านที่สั้นที่สุดนะคะ ด้านขวานั่นเอง ด้านกว้างนะคะ ที่เขากำหนดมาให้มาก็คือสองเซนติเมตรใช่ไหมคะ ด้านที่มีความยาวกว่าก็คือด้านยาวถูกต้องไหมคะ ทีนี้สองซมจุดนะคะ ซม ย่อมาจากอะไรคะนักเรียน ซมจุดย่อมาจากคำว่าเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นด้านกว้างที่เขากำหนดมาให้คือสองเซนติเมตร ด้านตรงข้ามเขาก็ต้องยาวสองเซนติเมตรนะคะ ถ้าด้านกว้างเป็นห้าเซนติเมตร ด้านยาวนะคะเป็นห้าเซนติเมตร ด้านบนก็ต้องเป็นห้าเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สูตรความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราอาจจะนำนะคะ อ่าเลขทั้งหมดมาบวกกันเลยก็ได้นะคะ ก็คือนำสองบวกห้าบวกสองบวกห้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความยาวรอบรูปนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะห้านะคะบวกสองค่ะอ่า แล้วก็บวกห้า แล้วก็บวกกับสอง อ่าห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองอ่าขอโทษค่ะเจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่คะสิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่าไหร่คะนักเรียน อ่าสิบสี่นะคะอ่ะเราก็เขียนเลขสิบสี่นะคะ เขียนชื่อหน่วยด้วยนะคะ ก็คือซม จุดนั่นเองนะคะ หรือนะคะเราจะใช้ก็ได้สูตรนะคะก็คือสองคูณความกว้างบวกความยาวนะคะสอง คูณความกว้างบวกความยาวก็ได้นะคะ อ่ะ สองคูณความกว้างของเรานะคะคือเท่าไหร่คะนักเรียน ความกว้างของเราก็คือสองเซนติเมตรใช่ไหมคะความยาวของเราก็คือห้าเซนติเมตรเราก็เขียนสองคูณ สอง บวกห้าอ่า นะคะ ทีนี้นะคะสองบวกห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียนอ่าห้านะไปอีกสอง ห้า หก เจ็ดก็คือสองคูณเจ็ด สองคูณเจ็ดก็หรือเจ็ดคูณสองก็ได้นะคะสองคูณเจ็ด เจ็ดคูณสองได้เท่าไหร่คะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือสิบสี่ซมจุดเห็นไหมคะก็คือ อ่าได้จะได้คำตอบเท่ากันเราก็เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะสิบสี่เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่ามีขีดเดียวหมดเลยแสดงว่าทุกด้านจะต้องมีขนาดนะคะเท่ากันหรือความยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นะคะทีนี้เขาให้หนึ่งด้านมาแล้วก็คือเก้าซมจุดหรือเก้าเซนติเมตรนะคะแสดงว่าถ้าด้านนี้ยาวเก้าเซนติเมตรแปลว่าทุกด้านก็ต้องยาวเก้าเซนติเมตรด้วยเช่นเดียวกันค่ะนักเรียนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะการหาความยาวรอบรูปนะคะเราก็หาได้จากนำสี่ด้านเนี่ยมาบวกกันนะคะเราก็คือเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้านะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะสิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหกนะคะอ่า เราก็ใส่เลขสามสิบหกเลยค่ะ อ่ะแล้วตามด้วยซมจุดนะคะก็คือสามสิบหกเซนติเมตรนั่นเองหรือนะคะเราก็จะนำสี่คูณกับความยาวหนึ่งด้านนะคะก็คือสี่คูณเก้านะคะสี่คูณเก้า นะคะสี่คูณเก้ามีค่าเท่าไหร่คะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหกเราก็ได้คำตอบสามสิบหกเซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะข้อต่อไปค่ะเป็นข้อที่สามนะคะก็คือนะคะจะมีนะคะเราสังเกตง่ายๆเลยนะคะ สองด้านนี้มีความยาวเท่ากันไหมคะถ้ามีความยาวไม่เท่ากันแสดงว่าอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคะนักเรียน อ่ะต้องเป็นรูปอะไรคะ จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านเขาจะเท่ากันถูกต้องไหมคะ ทีนี้นะคะ ด้านที่สั้นก็คือความกว้างนะคะ ด้านที่ยาวคือความยาวนั่นเองนะคะ ด้านตรงข้ามเขาจะเท่ากันเห็นไหมคะ ด้านที่หนึ่งขีดคือสิบห้าเซนติเมตร เพราะฉะนั้นตรงข้ามก็คือยาวสิบห้าเซนนะคะ ด้านบนยาวยี่สิบห้าเซน ด้านล่างก็ต้องยาวยี่สิบห้าเซนนะคะ วิธีการหาความยาวรอบรูปเราก็คือเอาทุกด้านมาบวกกันก็คือสิบห้าบวกยี่สิบห้าบวกสิบห้าแล้วก็บวกยี่สิบห้านะคะอ่ะทีนี้คุณครูก็จะมาคิดเร็วๆเลยนะคะ คุณครูเอายี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าจะได้ห้าสิบนะคะนักเรียนอ่ะจากนั้นนะคะคุณครูเอาสิบห้าบวกกับสิบห้า สิบห้าบวกสิบห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียนสามสิบ เพราะฉะนั้นห้าสิบบวกสามสิบก็จะได้แปดสิบซมจุดหรือแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หรือนะคะ เราสามารถนำสองนะคะ คูณกับความกว้างบวกความยาวนะคะ เราสามารถนำความกว้างบวกความยาวก็คือเอาสิบห้าบวกกับยี่สิบห้านั่นเองนะคะ สูตรก็จะได้สองคูณสิบห้าบวกยี่สิบห้า ทีนี้สองคูณกับสิบห้าบวกยี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียนสิบห้าบวกยี่สิบห้าได้สี่สิบ เพราะฉะนั้นก็คือสองคูณกับสี่สิบนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ สองคูณกับสี่สิบ สี่ สอง แปดสิบนะคะ ถูกไหม สี่ สอง แปด แปด มีศูนย์หนึ่งตัวก็เป็นแปดสิบ ก็คือตอบแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ อ่า ง่ายเลย เขาให้มาด้านเดียวใช่ไหมคะ ทุกด้านมีหนึ่งขีดเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าด้านนี้ยาวสิบสองเซนติเมตร ทุกด้านก็ต้องยาวเท่าไหร่คะ สิบสองเซนติเมตรนะคะ ความยาวรอบรูปหาได้จากนำทุกด้านมาบวกกันนั่นเองนะคะ เราก็นำสิบสองนะคะ บวกกับสิบสอง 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 จะได้เท่าไหร่คะ สิบสอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสิบสอง เป็นสามสิบหก สามสิบหก บวกสิบสอง เป็น อ่า สี่สิบแปด หรือนักเรียนจะจับคู่ก็ได้ สิบสอง บวกสิบสอง เป็นยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ บวกยี่สิบสี่ ก็คือสี่สิบแปด เท่ากันนะคะ ก็ตอบ สี่สิบแปด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หรือนะคะ สูตรก็คือนำสี่คูณกับความยาวนะคะ สี่คูณกับความยาว ความยาวของเราก็คือสิบสอง ก็คือสี่คูณสิบสอง สี่คูณสิบสอง ก็คือสี่สิบแปด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เราก็ตอบเป็น สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ ก็คือนะคะ เราจะหานะคะ ได้โดยการนำความยาวของด้านทั้งสี่ด้านเนี่ยมาบวกกัน หรือเราจะใช้สูตรก็ได้นะคะ ซึ่งสูตรความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็คือ สี่ คูณความยาวของด้านนะคะอ่า สี่ คูณกับความยาวด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือการนำสองคูณกับความกว้างบวกกับความยาวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะ นักเรียนควรจะจำเพื่อที่จะนะคะนำไปใช้ในข้อสอบ เพราะคุณครูจะออกข้อสอบด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะจะไม่มีการบ้านไม่ได้นะคะสำหรับการบ้านในวันนี้ก็คือหน้าแบบฝึกหัดนะคะ ในคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะเขาให้เราแสดงวิธีการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ข้อ นักเรียนสามารถนะคะอาหาโดยการนำความยาวรอบรูปทั้งหมดมาบวกกัน หรือจะใช้สูตรก็ได้นะคะ แล้วตอบเป็นตัวเลขไทยให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวพอเปิดเทอมคุณครูจะตรวจการบ้านให้เรียนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วต้องส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่านักเรียนส่งการบ้านตามเวลาที่ครูกำหนดให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ว่าในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้คุณครูมนัสชนกก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ และพบกับคณิตศาสตร์กับคุณครูกิ๊กใหม่ในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ